สวัสดีจ้าทุกคนมื้อนี้มาพ้อก้อยอีกแล้วจ้ามื้อนี้พาเข้าป่าครั้งแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ เนาะ อันนั้นเลิกงานจ้าก็เลยแวะเข้าป่าเนาะป่าที่เคยอั่นมาพามาปีว่างหั้นนี่เนาะจ้า จ้ามาเบิ่งนำกันว่าจะมีเห็ดให้เราเก็บบ่เนาะก้อยอั่นเลิกงานคือบอกอะจ้าบ่ได้เอาอุปกรณ์อิหยังมาเลย <laughs> มีแต่ถุงพลาสติกใบเดียว ถุงมือก็บ่ได้เอามาจ้าเฮาย่างหาเห็ดนำกันจ้า มันจะมีให้เราเก็บบ่จ้าทุกคนป่าย่างเข้ามา เห็นดอกหนึ่งแล้วจ้าทุกคน <laughs> เห็ดดอกแรกของปี สองพันยี่สิบสี่จ้าทุกคน <laughs> พอดอกแรกก็เจอทากกินไปละ เก็บคือเก่านะจ้าเดี๋ยวจะเอาไปตัดขายอยู่บ้านเอาจ้าทุกคน เก็บเก็บนี่ฮอยทากกินแล้วจ้ะถุงมือก็บ่มีเด้มื้อนี้จ้าย่างหานำกันจ้าทุกคนจะมีให้เราเก็บอีกบ่ย่างหากันจ้าเลิกงาน ปกติฝนตกเลิกงานก็บ่ได้ไปไสมื้อนี้ฝนบ่ตกก็เลยอั่นลองเข้าป่าจ้ะย่างมาพ้อดอกหนึ่งจ้ะทุกคนแต่ว่าเฒ่าแล้วเฒ่าแล้วย่างหาต่อจ้ะทุกคน จะมีให้เราเก็บอีกไหมจ้ะย่างย่างย่างอากาศก็เริ่มเย็นแล้วจ้ะทุกคนย่างมาพ้ออีกดอกหนึ่งจ้ะแต่ว่าก็เฒ่าแล้วแหน่เอ้ยทากนอนเฝ้า ฝนตกทากหลายจ้ะมีแต่ทากเลย มาพ้อแล้วจ้ะทุกคนอุ้ยดอกหนึ่งเพิ่นสามดอกจ้ะดอกเท่าน้ำโอ้โหเห็นปะนั่นโอ้ยเก็บจ้าทุกคนทากเพิ่นก็เฝ้าอยู่พุ่นเอ้ยรังผึ้งก็เริ่มเฒ่าแล้วจ้ะโอ้ยเอ้ยออกไป <laughs> จ้ะมึงถุงดำหน่อย ดอกนี้โอ้ยมันขาเพิ่นจ้ะทุกคนว้ายขาอุ้ยโอ้ยอุ้ยขาเอาไว้นี่แล้วเนาะจะเก็บสองดอกจ้ะจ้ะทุกคนพ้ออีกดอกหนึ่งโอ้ยขารังผึ้งใส่ได้อยู่จ้ะเอารังผึ้งก็ได้ ถุงถุงน้อย <laughs> ถุงน้อยก็น้อยอีหลีบ่มีถุงอิหยังในกันรถเลย ย่างหาต่อจ้ะทุกคน มีให้เก็บอีกบ่ จ้ะทุกคน มาพ้ออีกแล้ว ดอกนี้อุ้ย เก็บจ้ะ โอ้ย ขาเราเฝ้าเรา ย่างหาต่อจ้ะทุกคน มีอีกไหม จ้ะทุกคน พ้อดอกนี้อุ้ยเห็ดตุปุอยู่นี่ เก็บจ้ะ โอ้นี่ขาแน่นๆเลย ขาแน่นๆแต่ว่าแหว่งมันล่ะ ห้อยเจาะ ย่างหาต่อจ้ะทุกคน ใกล้ได้เวลา ออกกลับบ้าน <laughs> กำลังจะมืดแล้ว เลิกงาน เลาะจักคราว จ้าทุกคนเห็ดที่ได้มื้อนี้เนาะก้อยก็เลือกเอาแต่ดอกมันนั่นอันนั้นพอใช้ได้นะจ้าทุกคนอันนั้น ดอกเฒ่าดอกเว้าแหน่ก้อยก็เอาถิ้มเนาะ ก็บ่เก็บเอา จ้าทุกคนก้อยก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้นะจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวพามีเวลาเดี๋ยวพาเข้าป่าหาเก็บเห็ดอีกจ้านี่นะจ้าเห็ดอันหน้าตาเห็ดของปีสองพันยี่สิบสี่เนาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังให้กำลังใจจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีจ้าบ๊ายบาย